มันก็จะ เบี่ยงละใช่ไหมฮะเพราะนั้นให้เข้าใจเดียวกันก็คือทุกคนจะต้องนำเท้าซ้าย มาชิดเท้าขวาเท่านั้นนะครับ ดูเอา นะครับ มาอยู่ในหน้าตรงนะครับ ส้นเท้าชิดปลายเท้าเปิดนะครับปลายเท้าห่างประมาณคืบหนึ่ง นะครับลำตัวตรงตามองตรงไปข้างหน้า นะครับดูฝ่ามือ นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกันนะครับไปเป็นอุ้งอย่างนี้ นะครับ ให้นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกันแนบไปกับตะเข็บกางเกง นะครับนิ้วชี้ไม่ต้องหันไปมองไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มไปมองครับใช้ความรู้สึกเอา
ผมต้องแป๊บแล้วก็ได้ ผมต้อง 2-3 นาที
นะครับ
จะไปเอาลูก
แขนอยู่ในลักษณะ
ผมได้แต่ผมจะไปเปิดไฟ
โก่งเล็กน้อย นะครับ
สัก5 นาที
ยืดอกตามองตรงไปข้างหน้า นะครับกำแนวท้อง ขมิบก้น นะครับเพื่ออะไร นะครับเพื่อให้มันอยู่ในท่าตรงถ้าเรายืนตรงธรรมดาเนี่ย มันก็ไม่สวยงามใช่ไหมครับ พุงก็จะหย่อนนะครับเท้าก็ จะหย่อน